นี่คือดินแดนฝึกตนแห่งหนึ่ง ณ ดินแดนแห่งนี้มีผู้ฝึกตนเป็นใหญ่ยอดฝีมือแข็งแกร่งมีมากมาย บางคนบำเพ็ญจนพบหนทางกลายเป็นเทพเซียนก็มี
ท่านคือเทพของฉัน
ฉัน หลี่ฝาน หนุ่มน้อยจากศตวรรษที่ 21 ทะลุมิติมาที่นี่โดยบังเอิญ โลกฝึกเซียน สุดยอด งั้นฉันเองก็เป็นเทพเซียนได้ใช่ไหม ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว ตัวเอกของเรื่องที่ทะลุมิติต้องเป็นบุตรแห่งโชคชะตา ไหนลองไปทดสอบรากวิญญาณกันหน่อย ไม่ผ่าน ฉันฝึกตนมา300 ปี ไม่เคยเห็นใครมีรากวิญญาณที่ต่ำเตาะเดาะด้อยขนาดนี้มาก่อน นายเกิดมาพร้อมร่างกายที่โคตรไร้ค่า ไม่มีคุณสมบัติจะฝึกตนได้เลย นาดี แกมันเป็นสวะ อย่างแกแล้วคิดจะฝึกเซียนนะ แม่บ้านฉันยังมีพรสวรรค์มากกว่าแก ฉันว่านายไปหาต้นไม้ดีๆสักต้นและผูกคอตายตรงนั้นเถอะ ก็แค่ฝึกตนไม่ได้เองไม่ใช่เหรอ ทำไมต้องเหยียดหยามกันขนาดนี้ด้วย ขอแสดงความยินดี คุณเปิดใช้งานระบบฝึกระดับเทพแล้ว หลังจากผูกระบบคุณสามารถทำภารกิจเพื่อเข้าสู่การฝึกตนได้ หลังทำภารกิจ 666 อย่างสำเร็จ คุณจะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่ไร้เทียมทาน ระบบฝึกระดับเทพ นี่มันบทพระเอกชัดๆ มาแล้วมาแล้ว ระบบโกงไร้พ่ายของฉันมาแล้ว ไอ้พวกโง่ รอก่อนเถอะ รัศมีเรืองรองของฉันจะกระแหกตาพวกแกจนผ้าเลือน ผูกระบบสำเร็จกรุณารับภารกิจใหม่ ว่ามาให้ฉันไปกระทืบไอ้กากเดนตัวไหน ภารกิจที่ 1 ทำคลอดให้แม่หมูของป้าหวังข้างบ้าน เอ๊ะ ภารกิจนี้มาพร้อมแพ็กเกจของขวัญมือใหม่ ตำราการดูแลแม่หมูหลังคลอด เอ๊ะ ระบบคนอื่นมีแต่โคตรโหดโคตรเท่ ของฉันเป็นระบบเกษตรกรหรือไง แถมต้องทำตั้ง 666 ภารกิจ อย่าบอกนะว่าฉันต้องทำคลอดแม่หมูตั้ง 666 ตัว เฮ้อ ทะลุมิติมา3 ปี นอกจากปลูกข้าวผ่าฟืนให้อาหารไก่แล้ว ก็โดนบังคับให้ฝึกเขียนอักษร เป็นองครักษ์พิทักษ์ท้องทุ่งให้คนข้างบ้าน ระบบส้นตีนเกินไปแล้ว เฮ้อ เสี่ยวหลี่เอ้ย ใกล้เทศกาลแล้ว เขียนกลอนคู่ให้ฉันหน่อยได้ไหม อ๋อ ได้ครับ ท่านลุงอยากได้แนวไหน ทุกคนโว้ย นายพรานไปแล้ว ออกมากินข้าวแล้ว ฉันว่านายท่านของพวกเรานับวันยิ่งน่ากลัวขึ้นไปทุกทีแล้ว เมื่อครู่เขาก็แค่ล้างเท้าในปอ ฉันเกือบจะงอกกระดูกมังกรระดับสูงขึ้นมาแน่
พลังของนายท่านเนี่ยเริ่มขึ้นรวดเร็วขนาดนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับกิเลสต้องห้ามก็ได้นะ ถึงยังไงหลายปีมานี้ก็ไม่เคยเห็นนายท่านใกล้ชิดกับแม่สาวน้อยคนไหนเลย ลูกท้อฉันยังเกือบสุกเนี่ย
นั่นมันก็เป็นไปได้ แต่นายท่านยุ่งแบบนี้ทุกวันจะเอาเวลาไหนไปใกล้ชิดสาวๆ มู่เซียนหนิง สตรีศักดิ์สิทธิ์นั่นเป็นสถานที่ล้ำเลิศนะครับ แม้แต่บรรพบุรุษผู้ก่อตั้งยังตกตายที่นี่ ท่านจะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงจริงๆเหรอ
ฉันไม่มีทางเลือกอื่น เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการดำรงอยู่ของสำนัก ในฐานะที่เป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ ฉันยืนมองอยู่เฉยๆไม่ได้ ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม ใช้จินตันปกป้องร่างกาย พอกระดานหมุนทำลายม่านกำแพงกั้นได้เมื่อไหร่ บุกตามฉันเข้าไปข้างในทันที อี ยา เปิด
พลังรุนแรงมาก
แม้แต่ด่านป้องกันแรก เรายังข้ามผ่านไปไม่ได้เชียวเหรอ แบบนี้จะหามุขเทพวาลีเจอได้ยังไง
<coughs> ตรงนี้ควันหนาชะมัด อะ เฮ้ แม่นางเป็นอะไรไปมึนควันใช่ไหมเนี่ย
เขาแค่ใช้มือพัดกลไกมหาวิถีที่วุ่นวายเหล่านั้นก็สลายหายไปหมด ต้องมีฝีมือสูงส่งขนาดไหนกัน